โอเค ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Maxwell Food Center แล้วนะครับ สิบโมงพอดี ร้านน่าจะเพิ่งเปิด มีร้านเยอะมาก นี่ เทียนเทียนนะครับ คิวเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไปต่อคิวก่อน เมนูนะครับ ก็รับแต่เงินสดเท่านั้นนะ
Chicken rice
ได้มาแล้วข้าวมันไก่เทียนเทียนนะครับ มันแบบน่ากินมากอะ แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วย เขาไม่มีน้ำซุปให้เหรอ?
ถ้าร้านนี้เหมือนจะไม่มีน้ำซุป
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร
อร่อยข้าวหอมดีไก่ก็โคตรนุ่ม
โอเค ชิมมั่ง
ไก่นุ่มมาก
นี่ อืม เป็นแบบเนื้ออกแต่ว่าแบบนุ่มมากๆ แล้วก็ข้าวมันแบบหอมๆ มันไม่ได้หอมเหมือนบ้านเราหอมกลิ่นกระเทียมกลิ่นอะไรอย่างนั้น หอมคนละแบบ ส่วนน้ำราดที่เขาราดมามันจะเป็นเหมือนน้ำซีอิ๊วไม่ได้เค็มมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอร่อยอร่อย อีกฝั่งหนึ่งคล้ายๆกันเลย แล้วก็แต่ว่ามีที่นั่งเยอะกว่า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป museum กันนะครับวันนี้ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างใน National Gallery แล้วนะครับ เราจองผ่าน Klook มานะครับ ก็ต้องไปติดต่อ Visitor Service ก่อน เพื่อให้เขาทำตัว Physical Ticket มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มีหลายชั้นมากๆ เขาบอกว่ามีสองฝั่งนะครับ ให้เริ่มเดินจากฝั่งซ้ายก่อน เดินไปจนสุดทาง ค่อยขึ้นไปชั้นสาม เสร็จปุ๊บมันก็จะมีทางเชื่อม มันก็จะไล่ตามนิทรรศการไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละชั้นมีนิทรรศการอะไรบ้าง แล้วเขาก็ให้แบบ
เอออยากไปดูนิทรรศการอันนี้อ่ะ
แผนที่ มาด้วย อืม จะมีชั้นสอง ชั้นสี่ อะไรสักอย่างที่เขาบอก
ไม่ต้องไปถ่ายนะจะอยู่ข้างบน
อืม แล้วเขาก็ให้เป็นตัว detail แต่ละชั้นมาให้ นี่เยอะมากๆ
นี่คือบัตรนะ
ใช่ แล้วก็ได้บัตร
ที่แกะสติกเกอร์แปะที่แขนซ้าย
ใช่ แปะแบบนี้ โอเคนะครับ ก็ National Gallery น่าจะหมดแล้ว จริงๆ เราเดินไม่ครบหรอกเรามาถ่ายรูปเฉยๆตามแผนนี่เราจะต้องไป ArtScience Museum แล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะไปตรงตึกสีรุ้งต่อ อืม เป็นเหมือนแบบสถานีตำรวจเก่า อืม ทาดา ถึงแล้วนะครับ ตึกสีรุ้ง จะมาถ่ายรูปเราก็มาอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็จะได้แบบถ่ายเห็นตึกประมาณนี้ เราถ่ายรูปกับตึกสีรุ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปหาอะไรกินหิวแล้ว น่าจะกินเบาๆละมั้ง ก็เป็นครัวซองอยู่ใกล้ๆนี้เหมือนกัน เดินไปอีกประมาณ แปดร้อย เมตร นี่เราผ่าน Fort Canning Park ด้วยนะครับ แต่ว่าในทริปนี้เราจะไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้ว เราต้องไปที่อื่นต่ออีกมากมาย แล้วก็เมื่อไหร่จะถึงร้านนะ
อีกนิดนึง เราเดินมายังครึ่งทางแล้ว
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ถึงร้านครัวซองแล้วนะครับ ไป นี่
Number two
ไหน
Three นี่
อ่ะ
อ่า I get this one ham and cheese ได้ปะ
แล้วแต่แก
And one ham and cheese.
อันนี้ไม่เอาแล้ว ได้ขนมที่เราสั่งมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นมีครัวซองแฮมชีสกับอีกอันหนึ่งเป็นมัชรูม
เป็นบรีกับเห็ดอ่ะ อร่อยมาก
อืม
แต่เห็ดที่เขาผัดมามันหอมอ่ะ ครัวซองก็กรอบๆอร่อย
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมแฮมชีสบ้าง
อร่อยอ่ะ
ตัวเนื้อครัวซองมันไม่ได้แบบเลี่ยนเนยมากแล้ว
อืม
มันจะเป็นแบบหอมๆเฉยๆอืม แล้วก็ฟูๆกรอบๆ อร่อยดีครับ
เย้ต่อไปเราจะรีบทำเวลาแล้วเราต้องรีบแล้วคุณผู้ชม
อีกแล้วรีบอีกแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ แทนที่จะไป ArtScience Museum ก่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นไป Garden by the Bay ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ArtScience ไว้ไปตอนเย็นแทน
A few moments later.
เปลี่ยนแผนรอบสองนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ArtScience Museum ก่อน เพราะว่าเราไม่อยากเดินข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้าแล้วนะครับ คนเยอะมากๆ ต้องต่อคิว เราจองมาเป็น Future World นะครับ จริงๆที่นี่มีสอง Exhibition นะครับ ก็คือ Future World กับเหมือนจะเป็น Sneaker อะไรสักอย่าง โอเค ก็เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
ว้าวสวย
อยู่ข้างล่าง
สวยอ่ะ
น้ำเยอะมาก ไป เดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันต่อ เดี๋ยวเราจะไป
ตรงไหนอ่ะ
วาดปลา หยิบนี่ไง
อ๋อปลาตัวนี้แล้วกัน
เออเออเอาไป นั่งนั่งไหนปลาหน้าตา <laughs> มาน้ำเนี่ยเท่ดีออก
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ส่วนของผมนี่เป็นเต่าทะเล
นี่ของเขาเขาเป็นปลา
เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นในนู้น ป้าย โอเค กดเลย วาบ
แล้ว
โอเค
อ่า
เนี่ยของเขาเต่าเขา
ไหนปลานะ
เต่าเขาไปแล้ว นี่นี่นี่ปลาปลาแกตัวเล็กมาก
ไหนใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยทำไมปลาเขาจิ๋วจังอ่ะ
ปลาตัวเล็กนี่เกิน
น้องว่ายเร็วมาก ฝนตกกันฝนให้น้อง
จะต้องอย่างนี้ นี่ตรงนี้ก็จะมีทางนกกับเครื่องบินด้วยนะครับ ถ้าไม่วาดปลาก็มาวาดเครื่องบินอะไรอย่างนี้ได้ แต่เราไม่เอาละเป็นเหมือนบันได สวยมาก ต่อไปก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของ Future World แล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นเหมือน Crystal World นะ ก็จะเป็นไฟอย่างนี้ โอเคครับ ArtScience Museum ก็จบแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป Garden by the Bay ซึ่ง Garden by the Bay เราจองมาทั้งสองโซนเลยเนาะใช่ไหม
อืม
ก็คือ Flower Dome กับ
Cloud Forest
อ่า Flower Dome กับ Cloud Forest นะครับ ไปกัน
겨울이 오길 기다리는 아이처럼.
มันก็จะเลือกได้ว่าเราจะเข้า Flower Dome หรือว่า Cloud Forest ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเข้า Flower Dome ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเดินกลับมา Cloud Forest ฝั่งนี้
โอเคไป
ไป โอ้โห คนเยอะมาก
Beautiful and quietly
คนเยอะมาก
piling up in my heart. 우리 아닌 모든 것 fade out 된 것처럼 너와 나의 세상 속에 계절을 보내. 첫눈 오는 날 날 만나는 그날 차가운 네 공기조차 날 설레게. On the first snowy day I will melt away, 'Cause I'll be with you. 아이처럼 웃는 너의 미소가 미칠 듯 보고 싶.
โอเค ต่อไปก็จะเดินเข้า Cloud Forest
กลับอิน
ก็เป็นธีมอวตารนะ
너와 나의 세상 속에 겨울
ไฮไลท์ของที่นี่น่าจะเป็นอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างเป็นอวตารกัน เครื่องแปลงร่างเป็นอวตารก็จะเป็นกล่องๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงลูกศรก่อนครับ มันจะแปลงแล้วนะครับ ใช่เหรอ แกสูงร้อยเจ็ดสิบ ไม่ใช่แล้วมั้ง แกกำลังจะสูงสามร้อย อุ้ย หน้าตาแบบว่า
ว่าของแกจะเป็นยังไง
ทำไมเขาเตี้ยกว่าแกอีก
แกสูงร้อยเจ็ดสิบสามเหมือนกัน เพราะว่าความสูงน่าจะไม่เกี่ยว
เหรอ
มาแล้วหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขาอ้วน ทำไมเขาอ้วนนะ ไม่ได้ป่ะ
สองโอ้นั่นไงวิ่งไปแล้ว
แล้วก็จากชั้นสามข้างล่างเมื่อกี้นะครับ เราก็ขึ้นลิฟต์มาจะเป็นชั้นเจ็ดนะครับ Cloud Walk ลงไปถึงข้างล่างเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ชั้นเจ็ดแล้วค่อยๆเดินลง ชั้นเจ็ดก็จะอยู่ข้างบนสุดแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ทางเดิน Cloud Walk นะครับ เดินลงไปเรื่อยๆ เป็นทางเดินวนอ้อมต้นไม้ไปนะครับ เห็นวิวของเมืองสิงคโปร์ด้วยฝั่งนู้น นี่ครับ ชั้นล่างสุดก็จะเป็นตัวน่าจะเป็นภาคใหม่นะแบบ The Way of Water มันว่ายไปนู่นแล้ว ลมแรงมากๆ
อากาศกำลัง
หน้าแบบ <laughs> อากาศดี เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเดินไป Marina Barrage แล้ว
ขอถ่ายรูปออตตี้ฟอนซิ่งก่อน
โอ้ทางขึ้น ก็จะเป็นแบบเขื่อน มีกั้นน้ำหลังจากที่เดินมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เผื่อถ้าใครจะมานะครับ แนะนำว่า <laughs> เดินตรงเข้ามาแล้วก็ <laughs> มาขึ้นบันไดหรือขึ้นลิฟต์ตรงนั้นเอาจะดีกว่านะครับ หรือถ้าอยากเดินชมบรรยากาศก็ <laughs> เดินอ้อมมาแบบพวกเรานะครับ ก็จะเหนื่อยนิดนึง นี่ครับบรรยากาศข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแบบหญ้ากว้างๆ แล้วก็เห็นวิวของเมืองสิงคโปร์หมดเลยนะครับ ก็จะมีคนมานั่งปิกนิก บรรยากาศดีมากๆ
เร็วคุ้มที่เดินขึ้นมา
เย็นมาก อะไรนะ
คุ้มที่เดินแบบเท้าแตก
<laughs>
วิวมันสวยดีอะ
ใช่ๆ
ร้อนมากขึ้นมาประมาณแบบตอนนี้หกโมงนะแต่ว่ามันยังไม่มืด
เออ แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปโรงแรมไปชาร์จแบตก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกันต่อนะครับ ไป
ดูวิวโอ้
ขากลับนะครับ ถ้าใครอยากกลับง่ายๆ ก็มี เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำตาลอยู่นะครับ สถานี Garden by the Bay เลยนะครับ เดินจาก Marina Barrage เมื่อกี้มาได้เลย
A few moments later.
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา น่ากินสุดๆ เนื่องจากเราหิวนะครับ เราก็เลยแวะมากินที่ food hall ข้างล่างตรง Ion Orchard ก่อนนะครับ เส้นดีมาก แล้วก็แบบรสชาติแบบมันไม่เผ็ดเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็เข้มข้น แล้วก็น้ำซุปอะเห็นน้ำซุปมันใสๆอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเข้มข้นมาก เหมือนมีรสชาติของลูกชิ้นปลาคนลงไปในน้ำซุปอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วก็อร่อยมากน้ำซุปยอด ลูกชิ้นปลาก็อร่อย แต่ที่อร่อยที่สุดนี่คือเนี่ยเส้นเหมือนแบบเหมือนเป็นเส้นสดอะเนาะ เส้นบะหมี่ เป็นบะหมี่เส้นแบนนุ่มมาก อร่อยมาก แล้วก็ตัวซอสมันเข้ากับเส้นทุกอย่าง และนี่คือที่ต่อไปที่เราจะไปกินกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินสเต๊ะกัน เซนตันเวย์ โอ้ คึกคืนมาก บรรยากาศ โอ้ คนเยอะมาก อ่า สเต๊ะสิบเก้า สิบสี่ เขาบอกว่าต่างกันที่น้ำจิ้มไม่ใช่เหรอ เออ แต่ละที่อะเนื้อ เนื้อสัตว์มันเหมือนกัน เก้า แบบน่ากินมากๆ คนเยอะมาก จะมีที่นั่งหรือเปล่า เนี่ยแปดอะ แปดกับเจ็ดเนี่ย
เจ็ดหรือแปดก็ได้เหรอ
สั่งเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องรอ สี่สิบห้า นาที แต่ว่าเราต้องไปหาโต๊ะก่อน จะมีโต๊ะไหมนะ ก็ทำกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ ก็คือทุกร้านตรงนี้ขายเหมือนกันหมดเลยนะครับสเต๊ะ โอเค เราได้อาหารมาแล้วนะครับ นี่ อาหารมันจะมีสามอย่างเนาะ มันก็คือมี
มีกุ้งมีไก่
กุ้งไก่แล้วก็เนื้อ
เนื้อเออ
อืม อันนี้น่าจะเป็นไก่กับเนื้อผสมกัน
อุ้ยเขาแกะมาให้แล้ว
เออ แล้วก็อันนี้กุ้ง เขาแกะ
เออถ้า
ส่วนเปลือกตรงกลางมาให้แล้ว
ของเราซื้อที่ number อะไรนะเราซื้อเบอร์เจ็ดแปดแกะมาให้แล้วนะจ๊ะ
เจ็ดกับแปด อืม แล้วก็น้ำจิ้ม มีอันนี้ นี่ก็จะเป็นไก่นะครับ
อืมหวานหวาน
เหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะปะ
แต่ว่า เหมือนเดี๋ยวก็รู้สึกว่าไก่นุ่มอ่ะที่นี่ทำไก่นุ่มมากเลยอะอร่อย
ชิมไก่มั่งเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนหวาน
อืม
คือเหมือนแบบโรยน้ำตาลอยู่บนผิวอะ
เหรอ
อืม แล้วก็เอาไปย่างก็แบบ
แต่มันหวานจริง
มีเกล็ดน้ำตาลอยู่อะหรือเปล่าหรือคิดเองไม่รู้แต่ว่าหวานแต่ไก่นุ่มอย่างที่แกบอกใช่ใช่เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสชาติเหมือนหมูสะเต๊ะบ้านเราเลย
อืม
ต่างกันตรงที่เนื้อไก่นุ่มแล้วก็หวานอร่อย เดี๋ยวต่อไปก็จะชิมเนื้อมั่งนะครับ นี่
แต่ว่าเนื้อมันก็ได้อยู่นะ
รสชาติคล้ายๆกันอะตัว texture
มีกลิ่นเนื้อเครื่อง
อืมใช่มีกลิ่นเนื้อหอมๆแล้วก็ texture จะเป็นเนื้อไม่เหนียวแห้งๆหน่อยรสชาติหวานๆแล้วก็มีหอมกลิ่นเครื่องเทศเนาะอืมต่อไปก็จะเป็นกุ้งนะครับเนื้อส่วนสุดท้ายแล้ว อืม กุ้งไม่หวานเนาะ แล้วก็เนื้อเด้งกำลังดี อร่อย
เราชอบกุ้งสด แล้วก็เนื้อลองลงมา
ของเขาเป็นกุ้งไก่แล้วก็เนื้อ แต่โดยรวมก็อร่อยหมดละ ส่วนน้ำจิ้มก็เหมือนที่บ้านเราเลย แล้วก็ไม่มีอาจารย์เฉยๆมีแค่แตงกวา
มีจะเป็นผักแบบ จริงๆมันก็แตงกวากับหอมแดงเหมือนกันแต่ว่า
ไม่ได้มีน้ำส้มสายชูอะ
ไม่มีน้ำ
เหมาะกับ เนี่ยแหละกินตอนเย็นอย่างเงี้ยเนาะ กินตอนกลางคืนไม่เย็นละนี่สี่ทุ่ม แต่ว่ารอใช้เวลารอนานนิดนึงก็ใจเย็นแล้วก็ระหว่างรอก็ต้องเดินหาที่ อืม เพราะว่าที่ที่จริงๆที่มีเยอะแต่ว่าคนเยอะเหมือนกัน โอเค กินหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนค่าเสียหายวันนี้ก็มันจะเป็นเซตนะครับ ผมสั่งเซต A ไปมันจะมีเนื้อสิบไก่สิบแล้วก็กุ้งหกทั้งหมดก็ยี่สิบแปดดอล อิ่มไหม
อิ่ม แรงง่วง
นอนแล้วเหรอ บาย